น้องผลงานเฮาหาปลานี่ หว่านแหสองบาทพี่น้องนี่ก็ได้หลายเติบได้พี่น้องเห็นบ่อยู่ในถุงยางนี่ นี่ นี่ปลาค้อนพี่น้องเอ้ยน้ำค้อนแล้วก็ปลากระเข้า นี่ ปลาปากพี่น้องเอ้ยนี่ หือ สองตัวพี่น้องเอ้ยนี่ นั่น สองตัวก็ยังมีอีกบ่
สู้ก็จะบ่ออกมาเนาะสู้เนาะ
อืม อู้อู้อู้นี่พี่น้อง
สู้ก็บ่ออกมาเนาะ
อืม นี่นี่อยู่นี่แหละ
งัวกูดูสิ
อืม นี่มีตัวหนึ่งก็
ไปแปลงตีนแห่เข้าทางนั้นนะ
นี่โอ้ยตัวนี้ตัวน้อยรอดอ้อย ตัวน้อยรอดออกไปโอ้ยโอ้ยนี่ นี่พี่น้องไงโอ้ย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 มึงเซ็ตมึงเซ็ต นี่ นี่พี่น้องเห็นบ่ นี่เห็นบ่ นี่ ปลาปากพี่น้องนี่ หากินง่ายๆอยู่ในนาข้าวอืมนี่ หากินง่ายๆอยู่ในนาข้าว มัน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 นี่ นี่นี่ตัวหนึ่ง นี่มีตัวหนึ่งเลยนี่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  นะ กูบีบหัวมันแล้วนะ มันจะไปบ่รอดบ่ นี่มันออกอยู่นี่แล้วเดี๋ยวนี้เห็นบ่นี่ โอ้ได้หลายตัวเติบได้ประมาณ ห้าหกตัวแล้วบ่ หมดละ ฮะ พี่น้องเอ้ย เฮ้ยนี่ นี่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  นี่ อู้นี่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  นี่ นี่โอ้ มัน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  นั่นหนึ่งตัวสองตัว นี่ห้าตัว หกตัวเจ็ดตัวโอ้ โอ้ยพี่น้องเอ้ยไปหาอยู่คลองบ่โทรซ้ำนี่พี่น้องนี่ นั่น เฮ้ยเห็นบ่ นี่ อ๋อคัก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 เยี่ยมมากเลย นี่ ยังไง อืม นี่เอา เอา ยังไปทางพ้นเด้เอาเตรียมบาทที่สองจะได้จักตัวบ่โอ้นี่มาทางนี้เลยเด้บ่ทันซ้ำหาเนี่ยนะมันมาบ่อนเก่านี่ล่ะอืมเข้าละนี่นะนี่เข้าละเข้าละนี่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 เห็นบ่พี่น้องนี่บาทที่สองฆ่ามันเลยนี่จัดการก่อนบาทที่สองยังสองตัวแล้วถืออยู่นี่พี่น้องยังมีตัวหนึ่งตัวหนึ่งออกไปแล้วได้เข้าในแห่อยู่แต่ว่าเข้านี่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 เทียมอยู่นี่แหละโว้โอ้ยสามตัวนะนะมาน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 นี่หาปลาในนาเข้าน้ำค้อนพี่น้องเอ้ยนี่นี่ทิมไปอยู่ในหันแล้วเออนั่นว่าพอได้เลี้ยงเนาะอันนี้มันไปอยู่หันเลยน้ำฟุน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 อยู่นี่ตัวนั้นก็มีเด้อตัวเทิงเด้อตัวเทิงหันก็มีเฮ้ยโอ้ยปวดเกือบซ้ำบาทนี่นะตัวนี้บ่อยู่วะมันเข้าจากนั้นพี่น้องผลงานเฮาหาปลานี่บ้านเฮสองบาทพี่น้องนี่ก็ได้หลายเติบได้พี่น้องเห็นว่าอยู่ในถุงยางนี่นี่นี่ตัวใหญ่ๆหมดประมาณซ้ำนี่ซ้ำนี่พี่น้องนี่ซ้ำนี่ซ้ำนี่นี่เอาขอขอบใจเด้อ เอฟ ซี ที่เข้ามานี่พี่น้องไอ้คันออกไปหาอยู่คลองยังบ่ได้เพราะน้ำมันค้อนเด้เพราะฟ้าแดดหลายมือน้ำค้อนแล้วปลาเป็นแต่ปลาปากมันมาอยู่นี่นะพี่น้องไอ้เอาขอบใจเข้ามาติดตามมาชมนี่ได้ประมาณซ้ำนี่แหละเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามน้ำเด้อบ๊ายบายพี่น้องนี่ได้พอกินแรงแล้วพี่น้อง